สวัสดีครับที่นี่เกษตรสมบูรณ์นะครับ มาแล้วมาแล้วหน้าเวทีของ <coughs> สาวหน่อยลำเพิ่นโชว์นะครับ เจอสามแยกพ่อตะสุปตา กินยังครับ
มากินก๋วยเตี๋ยวครั้บ
โอ หัวหน้าการใช่ครับ
สุดยอดเลยเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวสุดยอดเลยครับ จวบจวบโอ้โห กินเส้นครับ ร้อนรวกๆข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงครับเนี่ย
เครื่อง
เที่ยง
อะไรนะร้อยซาว
โอ้
ช่วยเท่าไหร่นะ
นึกว่านึกว่าใคร
เอ้าคุณน้อยผมเลี้ยงเอาปะพ่อ
เย็นเย็นๆเดี๋ยวค่อยเลี้ยง
โอเค
เดี๋ยวใจเย็นเย็นๆเสียเอ็มครับ
กินกับเบียร์ดิ
โอ้เสียเสียอามโอ้โอ้ย้โอ้ยทำ
จะอาม โอ ย คุณจำสมาชิก JO1 ไม่ได้ได้ไงเนี่ย มันหลายเด้อก็ทีมนะครับ
จำได้ มันมันมันดังพ้นไหมเอมกับอามไม่รู้ใครเป็นใครดิเฮ้ยเนาะ
พ่อลืมผมแล้ว
ไม่ลืมหรอกแหมถ้าบอกตรงๆ มันจะมีเรื่องยืดได้เหรอครับ
อ๋อ
โอ้
มันเป็นมุก
ย
มันเป็นมุก
เอ้ย มันการยืดคลิปยืดคลิป ฝั่งทางนี้มาเป็นผอมๆกระลองกระแลงงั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 งสาวสวย
เอาบ้านที่พ่ออยู่ไสนี่
อีพ่ออยู่น้ำมูนี่แหละ
เมลอน
อีพ่อมาหอดแต่เศร้าๆพุ่นเลยสายตายิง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 
อีพ่อมาจากคน
มาสองคนพูนจอดอยู่ทางพูนอีพ่อมาหอดตั้งแต่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงพูน
ป้าดคือมาแต่เว้นแท้
มาแต่เว้นแตอนนอกมือนก็บ่ได้ไปน้ำเมบ่มีคลิปลงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเมพูดเฮ็ดจังไดเอาผู้เนี่ย
เอามื้อคืนที่พ่อคือบ่ไปโคราช
พ่อติดอันติดประชุมวันที่เจ็ดญาติพ่อมาบ่ทัน
อ๋อ อ๋อ
ยันมันสงาบสะเงยไหม
อย่าไม่เมื่อย
คันว่าท่านนี่อยากหัวแล้ววะจักไผเป็นไผแล้ววะช่องน้องไม่เนาะ
น้องไม่นั่นเลาลงได้หลายคลิปแรงแต่ละมื้อเอาฝากช่องให้พ่อนะ
ฝาก ฝากช่อง ฝากช่องเนี้ยฝากช่องให้พอเนี่ย
ช่องอีพ่อคนติดตาม160,000ค่ะพี่น้องค่ะ
อันช่องเก่านั่นน่ะ
เอาช่องใหม่ก็มี ช่องเก่าก็
เอา ช่องเก่าก็ปกติครูน้อยแฟมิลี่นะคือปกติ
อ๋อ
ไอเจโอวันนี่ก็คือเฮ็ดเดือนเดียวเนี่ย
เท่าใดแล้วตอนนี้
แปดเก้าพันนี่ละ
อย่าว่า
เอาอีหลีพอบ่ใครได้เฮ็ดคลิป
อ๋อ
แต่ว่าก็ได้เงินน้ำได้เงินน้ำเขาแล้วล่ะ
ฝากช่องอัน ครูน้อยนะคะ
ครูน้อย JO1
JO1 นะคะพี่น้องค่ะ Official ฝากติดตามอีพ่อแหน่ค่ะ
Official ครับ
แต่ว่าทุกคนคุ้นหน้าอีพ่ออยู่แล้วเพราะว่าอีพ่อเฮ็ดตั้งแต่หนูบ่ทันได้มาพู้นน่ะเลาเซียน YouTube แล้วเลามาเรียนนำหมู่ซื่อซื่อ
โอ้ก็ส่งเสริมองค์กรไปสารนางเอ้ย
สอนลูกแหน่เด้อ
กระจายรายได้จำได้คนสวยเดือนตุลาเนี่ยจำพ่อจำจำได้เลย พ่อเจอเฮาอยู่ในหม้อวันที่ยี่สิบตุลา มีหนุ่มคนหนึ่งที่ยูทูบเบอร์ยืนสัมภาษณ์เราหันหน้าไปทางนี้ ทางการจนาพิเศษกคนนั้นเขาส่งใส่กางเกงขาสั้น
อืม
สัมภาษณ์สาวคนนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าคือคือปอมแปม เพราะว่าพ่อไม่รู้จักหมอลำสักคนหนึ่ง
อืม
แต่จำได้ว่าหนูแน่นอน วันนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่งรู้ว่านี่คือลูกสาวปั๊มแป๊มครับ คนเก่งนะครับ
ฝากฝาก FC พ่อน้อยนำเด้อค่ะ
อืม
มาเบิ่งหน้าเวทีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งานแรกจักสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ฝนฝนก็ไปแล้วล่ะว่า มันมาเดะว่างหั้นฝนไปแล้ว
ช่วงคอนเสิร์ตบอมแปมร้องเพลงช่วงไหน
เมลอน
เมลอนแมันบ่และช่วงล่ำเลยบัดนี้
ช่วงลำก็ออกฉากสองกับฉากห้า
สองห้าพ่ออยู่ไกลพ่อเนี่ยบ่เห็นไผไปเป็นผู้ใดดอกเดี๋ยวพ่อสิคอยติดตามเมลอนนะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลูกสาวให้เบิ่งนะครับ
แม่น
เมลอนนะครับอ๋ออ่าอ้าวไปครับพ่อไปทีละคนสวัสดีครับโอ้สบายเนาะ
สบายดีครับผม
นอนอู
ต้องรู้ครับ
สบางเลย อูกับอูอูเจ้าของบ่นี่
บ่ครับ
นั่นเห็น
อูเขาอูเขาเจ้าพ่อ
อูจอซุ่มจอซุ่มจอเขาเจ้าซุ่มกันอยู่นี่
แมน แมนแมน
เอาเลยบ่ได้เซาเขาเจ้าบ่อยู่
แมน
นี่เอาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งทางในก่อนบาทนี่เอาครับพี่น้องครับพ่อกับลูกสาวไปแล้วนะครับออมแปมออมแปมนะครับ มาเบิ่งเวทีตอนนี้สังกะสีเพิ่นล้อมได้แล้วเพิ่นได้แล้วเพิ่นได้ประมาณได้แล้วนะครับ ส่วนเทิงเวทีน่าจะโอ้มีลมมีหยังขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มมีลมแล้วนะครับ เริ่มเป็นลมวีวีเอาทั้งนี้บาเบียเอาเบิ่งนะครับว่าสังกะสีเพิ่นก็เริ่มล้อมเข้ามาได้ครึ่งหนึงแล้วนะครับ เริ่มล้อมมาได้ครึ่งหนึงศิลปินคู่หน่อยที่เออหูจักปอมแปมแหละผู้หนึงเพราะฉะนั้นเป็นยังไงครับ อันหมานมามื้อนี่สายของเค็งไป
ฮะ
สายของเค็งไป
สายของเข่งแล้วครับเข่งแล้ว
เดี๋ยวยักเดี๋ยวยักโตแล้ว
ในซีโต
ป๋าแซงเลยตัวเนี่ยอันนี้เขาจะได้สองอันหนึ่ง
ได้สองบ่เออ
พ่อใหญ่นั่น
อืมครับ
ช่อง
นันทพงศ์ลำเพลินโชว์
นันทพงษ์ลำเพลินชู
Official
Official
ครับ
เพิ่งเวทีช่วงคอนเสิร์ตเล่นมาตาฉากไหน
อืม เป็นมาแต่เพลงแรกเลย
เพลงแรกเลย
เพลงแรกแล้วก็มาเพลงลำเพลิน
เพลงเปิดตัวลำเพลินมันบ่
เพลงแรกก็เพลงไหวคู่
ไหวคู่
อ่าไหวคู่ที่มีร้องสี่คนผู้ชายสองผู้หญิงสองน่ะมีพอนั้นคนหนึ่ง
อืม อืม ตอนนั้นคนหนึ่งผู้ใดเนี่ยผู้ใดในฉากนี่
อืมแม่น มีพอนั้นมีแม่ติ๋ม
แม่ติ๋ม
น้องฟิล์ม
น้องฟิล์ม
แล้วก็น้องเหมียว
น้องเหมียว
ผู้ที่เป็นยักษ์เออยักษ์
ยักษ์น่ะ มาไปยักษ์เขา
บ่ท่านเห็นอยู่เด้
คอยจอบหายักษ์ได้เลยนี่
คันมากันแม่นอ้อมๆแอมๆอยู่แถวนี้ล่ะบ่ทันได้ทักหากันบ่ทันได้เห็น
แต่เกายักษ์นี่มันตัวใหญ่นะเขาหน่ะเห็นไงอยู่เลยเนาะ
แม่น มื้อนี้ยักษ์โหลด
โรเตีย
ยักษ์โหลดใส่ลงมา
โหลดใส่ลงมาเออ
เออ แต่ว่าขึ้นเวทีเดี๋ยวโตใหญ่แต่แน่นอน
ตัวใหญ่แท้นะครับ
เออ
หาแนวเขียนปากเอ้ว่าบ่มี
อืม
แนวเขียนปาก
ก็เขียนปากมันสิยากหาขีดทันไฟเท่านี้ล่ะ
ด้านไฟบ่
อ่า
เนาะ
ขีดทันไฟเขียนเอา
ที่เรื่อง ยักษ์
ถ้าผู้ใดแต่งยักษ์มามื้อนี้เขาฟรีเพิ่นว่าน่ะ
เอาซุปเรียนเฮโร่สิบ่ได้เขาฟรีเบิดติ
โอ้ยมันคนละยักษ์
โอ้ติ
หมู่หมู่นั้นยักษ์เสียเงินดอกกันน่ะ
อยากเสียเงินติ
เออจังไดก็ได้เขาจังไดก็ได้เขาเสียเงินหมู่นั้น
เอ้ยอยู่บ่ฟังเงินบ่เอาไปจอบเบิ่งเวทีกันล่มมาขึ้นน้ำเพิ่นมันเริ่มมีลมวีวีแล้ว
เออ ครับ ฝนหนีแล้วฝนหนีแล้วบ่มาดอก
ฝนนี้แหละแต่ว่าล่มได้บัดนี้
เออ
เริ่มมาแล้วเอาไปพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งกันจักหน่อยครับเป็นฟ้าฝนชนละท่านนี่มันเป็นจังไดมาจังไดก็ดอกกระเดียแท้นะครับ
บ่มาดอก
นะครับบรรดารถบัสจอดกันแออัดจักหน่อยแคบจักหน่อยครับ จอดจักหน่อย นะครับ ตอนนี้กำลังนั่งนั่งชมผลงานนะครับ ทีมไฟทีมยังนั่งชมผลงานว่าตั้งแล้วก็นั่งแง่งเนี่ยบัดนี้นั่งเล่งเนี่ยบัดนี้เพิ่นน่ะ เพิ่นก็สินั่งนิ่ง
มาได้แล้วผู้ทานี่อีก
ฮะ
นี่พาเราตั้งนั่งร้านเสร็จ
อ๋อรอเขาตั้งนั่งร้าน
แม่
เมียมึง
ผมนั่งก่อน
ห่วยดีดีแล้วเขาได้เศร้ามีแฮงลมใครอยู่เนาะลมเย็นดีเนาะลมเย็นดี ถูเด้อปูเอ้ยเบิ่งเวทีลูกเวทีเต่านะปูเอ้ยเจ้าที่เจ้าฐานนะครับนะครับได้โอ้ยละตกใจเบิดเห็นว่าลูกพวกขากยังไดก็ได้นะครับเอาเอาครับพี่น้องครับเฮ็ดให้กำลังใจกันนี่เพิ่นให้กำลังใจกันดีดีเด้อืมทีมงานคุณภาพนะครับบ่หลับบ่นอน จากเมืองชัยภูมิอ่าเบิ่งทั้งเวทีบ่เบิ่งทั้งภาพรวมทั้งเวทีนะครับขั้นกลางล้อล้อเช็คระบบพะนะเรื่องฟืนเรื่องไฟนะครับอ่ามีคลิปกันแล้วกันให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่สองพี่สองนะครับทั้งคุณพี่สองพี่สองใหญ่สมโนครัวมาทั้งพีแล้วพี่สองนะครับบรรยากาศแล้วพี่สองสวัสดีครับ
ครับผม
ครูน้อย JO1 Official ครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
FC พี่สองเยอะ
ครับ อ๋อ อันนี้ช่องอาจารย์กบครับ
โอ้ช่องอาจารย์กบโอ้เอาใหม่ครับ
ครับ
ผมเข้ามาใหม่นะ
ครับ
สวัสดีครับ ช่องอาจารย์กบครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับครูน้อย
ครับ ครับ
JO1 Official นี่ทำหลายหน้าที่แล้วเกินนะครับ
ครับผม ต้องดูครับ
สุขภาพไหวไหมครับ ตอนนี้
ไหวครับ
ทำไมเสียงมันเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างนั้นล่ะครับ
มันเป็นหวัดไป
อ๋อเป็นหวัด
เพิ่งจะหายมา
ดูแลสุขภาพนะครับ พี่สองนะครับ อาจารย์กบครับ ฝากด้วยนะครับ <laughs> เอามีร่มมีเสียงฝ่าห้องนิดนึงนะครับที่ทางผู้ทางพูดนะครับทางคุณนะนะนะครับ อืมเอาหันมิกก็ขึ้นแน่แล้วทั้งในเคลียร์พื้นที่แล้วสังกะสีอ้อมแล้วนะครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนอะพี่น้องเนอะเดี๋ยวจะเบิ่งเหตุการณ์บ้านเมืองต่อๆไป เมื่อศิลปินมาถึงสวัสดีครับ